Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนี่บรรยากาศการแจกข้าวสารอาหารแห้งของบริษัทสยามแกลเลอรี่นะครับและเซฟตี้คลีนโดยท่านประธานสุนทรงามเกิดสิรินะฮะประชาชนมารับหลั่งไหลกันมาประมาณประมาณห้าร้อยคนนะครับวันนี้ห้าร้อยท่าน สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนี่คือบรรยากาศการแจกข้าวสารอาหารแห้งนะครับ นี่บรรยากาศนะครับการแจกนะครับยังไม่จบสิ้นนะครับนี่นะครับคุณมาวินนะครับอ่ามาร่วมโครงการกับเฮียมโนดนะครับ นะหนองจอกคอมแพคนะครับมาแจกสิ่งของนะครับคุณมาน้ำมงคลน้ำมงคลนะครับจากวัดบวรนะพี่ต้อมพี่ต้อม นะพี่ต้อมออกจากวัดบวรนะครับนี่ผู้กำกับสพหนองจอกนะครับมาร่วมแจกด้วยตัวเอง ครบครบจำนวนนะ เฮียปอเฮียมาโนดนะครับดำเนินการแจก ผู้กำกับนะครับผู้กำกับหนองจอกนะครับท่านมาด้วยตนเองนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนี่บรรยากาศการแจกข้าวสารอาหารแห้งของบริษัทสยามแกลเลอรี่นะครับและเซฟตี้คลีนโดยท่านประธานสุนทรงามเกิดสิรินะฮะประชาชนมารับหลั่งไหลกันมาประมาณประมาณห้าร้อยคนนะครับวันนี้ห้าร้อยท่าน นี่คือการเตรียมความพร้อมการแจกของนะครับ ของไม่พอ บรรยากาศการแจกของนะครับ นี่หนองจอก มูลนิธิจราจรร่วมกับบริษัทสยามแกลเลอรี่ นะครับการแจกของของ มูลนิธิจราจรนะครับร่วมกับ โครงการบ้านที่หนองจอกนะครับมีประชาชน มารอรับของจำนวนมากนะครับประมาณ สองร้อยกว่านายนะสองร้อยกว่าท่านนะครับจำนวนมากนะครับนี่คือบรรยากาศ สภาพบรรยากาศการแจกของนะครับของ มูลนิธิจราจรและบริษัทณสยามแกลเลอรี่นะครับที่ หนองจอกนะครับ ตอนนี้ประชาชนมารอรับนะครับจำนวนมาก การแจกข้าวสารอาหารแห้งณโครงการหนองจอกคอมแพคนะครับหนองจอกคอมแพคนะครับบริษัทมิตรดีดีเวล็อปเมนต์นะเจ้าของโครงการนะครับ โดยเฮียปอนะครับเป็นผู้ทำโครงการแจกนะครับ ประชาชน มารอนะครับ ของหนองจอกคอมแพค มีการบรรยากาศการแจกของที่โครงการ หนองจอกนะครับ
Eagle News Thailand.